นี่เนื้อไม่มีทางแห้งติดปากแน่นอน ยังไงก็มีความเลอะแน่นอนจ้า
Sleeping through the day, wake up with champagne, roll me up.
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ koionusa ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงลิปสติกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสหนักมากบนโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ ซึ่งก้อยไปตามล่าหาซื้อที่สาขาไหนๆเนี่ย ก็มีสีที่เราต้องการไม่ครบสักที ไอ้เราอ่ะก็เป็นคนที่บ้าเครื่องสำอางหนักมากนะคะ เห็นเขามีเห็นเขาแบบว่า เอ้ย มันดีมันโดนนะ เราก็อยากได้อยากมาทดลองใช้ว่า เอ๊ะ มันดียังไง ลิปที่ก้อยว่าเนี่ยก็คือ bobibrown ตัวนี้ค่ะ Crush Liquid Lipstick นะคะ ซึ่งเขาออกมาทั้งหมดจำไม่ได้ว่า สิบสอง หรือ สิบสี่ สีนะคะ แต่ว่าก้อยอ่ะสอยมาทั้งหมดครึ่งคอลเลกชันของเขาเท่านั้นเอง ยอมรับค่ะว่าบ้าไปแล้ว ประเด็นมันคือเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของก้อย ก้อยก็ซื้อลิปคอลเลกชันนี้นะคะ ให้เป็นของขวัญวันเกิด จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือข้ออ้าง <laughs> คือสีมันสวยทุกสีเลยทุกคน แต่รับรองได้ว่าสีที่ก้อยเลือกมาทั้งหมด เจ็ด สีนี้เนี่ยเป็นสีที่แบบ อื้อหือคุณสวยเวอร์ แต่นอกจากความสวยของมันนะคะ นอกจากที่สีมันจะสวยแล้วเนี่ย ก้อยก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีดีอะไร หรือว่าเราเป็นแค่ทาสการตลาด วันนี้ก้อยก็เลยจะมา swatch สีแล้วก็ทาบนปากให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อ และก็มาดูกันดีกว่าว่าบูมขนาดนี้นี่มันมีดีอะไร บอกก่อนว่าอันนี้เนี่ย no sponsor เด้อจ้า ซื้อเองตำเอง review เองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะ ขอให้ดูที่ปากก้อยก่อน อันนี้ถ้าก้อยจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีสี Give a Fig นะคะ อันนี้มันจะออกชมพูหน่อย แล้วก็ก้อยแอบผสมกับตัว Smoothie Move นะคะ มันก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันยังมีความวาวแล้วก็ยังติดทนอยู่นี่คือก้อยกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วก็ออกไปข้างนอกมาแล้วด้วยนะคะ ก้อยทาตั้งแต่ประมาณ สิบโมงอ่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สองโมงครึ่งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าลิปยังติดทนอยู่นะคะ แต่ก้อยไม่รู้ว่าถ้าเกิดทำกิจกรรมที่หนักไปกว่านี้เนี่ยมันจะยังติดทนแบบนี้อยู่ไหมนะ
I know that I, I've been far away, yeah. But I'ma pick up the phone like I just called to say that I'm
Sleeping through the day, wake up with champagne.
กระติกน้ำอันนี้คือก้อยกินเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วคือดูดิ โอ้โห ลิปติดหลอดเพียบ อันนี้เป็นสีลิปที่หลังจากกินน้ำอย่างบ้ากระหน่ำนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง รู้สึกเหมือนพวกบาล์มหรืออะไรพวกนี้มันติดหลอดไปหมดแล้วนะ มันเหลือแต่พวกเม็ดสีที่มันยังติดที่ปากอยู่ แต่ดูในกระจกคือมันไม่ได้แน่นเท่าเดิมอะค่ะ สีมันไม่ได้แน่นชัดเหมือนตอนที่เราทาใหม่ๆ มันก็ยังมีความวาวหลงเหลืออยู่นะคะ ถึงมันจะไม่ได้วาวเท่าเดิม แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือปากมันไม่แห้งกรังเลยนะคะ มันไม่ตกร่องเลยอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าปากชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดีๆอะ
Sleeping through the day.
ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วนะคะ แต่งหน้ามาทั้งหมดเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็อยากให้ดูปาก สีลิปหายไปหมดแล้วจ้า หายไปหมดเลย แต่วันนี้ก็อยู่ข้างนอกทั้งวันเลยนะ แล้วก็กินกระหน่ำมาก กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำแต่ลิปติดไม่ทนจ้า มาพร้อมที่จะทำให้ปากเบลอกันแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าทาลิปสติกครบเจ็ดสีแล้วปากมันจะเบลอแค่ไหน
Nah, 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 I don't wanna sleep tonight.
The outro, baby. Massachusetts.
Yeah. Dun, dun, dun.
With champagne,
Roll me an A, I told my mother I would quit.
What can I say?
Yeah.
I'm still breathing.
สีนี้เป็นสีนูดอมส้มนะคะ ซึ่งก้อยไม่แน่ใจว่าคนผิวคล้ำจะทาแล้วรอดไหมนะคะ คือสำหรับตัวก้อยเองอะ่ะมันดูไม่ได้ป่วยนะ แล้วก็ดูหวานๆดีอะ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอามา blend กับสีอื่นที่ทำสีอื่นที่เข้มกว่านี้เอามาทาด้านในแล้วทำเป็น ombre อะก้อยว่าน่าจะสวย
Shots, the flu season, blowing smoke in the air like exhaust pipes. If you try to copy my style, you getting frostbite. Get it? Cause motherfucker, I am cold. Lines might be hot, but my boss had a scold. I wanted this ever since ten years old. You panicking, mannequin, cause y'all don't fit the mold. And she was there when nobody took it.
สีนี้ยิ่งหวานเข้าไปใหญ่เลยเหมาะกับคนหวานๆมากเลยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าคนผิวคล้ำก็น่าจะทาไม่รอดเหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะทำให้คุณดูป่วยได้ แต่สำหรับก้อยคือมันกำลังดีกับสีผิวก้อยเลยนะสองสีนี้นี่ถือว่าเป็นสีที่อ่อนที่สุดในคอลเลกชันแล้วนะคะ ซึ่งสองสีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ากับทุกสีผิวนะคะ แนะนำว่าต้องไปลองที่เคาน์เตอร์กันดู บางคนอาจจะทาแล้วรอด บางคนอาจจะทาแล้วดูป่วยนะ แต่สองสีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับที่จะเอามาทาเป็นพื้นปากแล้วก็ใช้สีเข้มสีอื่นเนี่ยมา ombre อีกทีหนึ่ง
Born this way, I told my mother I grow up.
I told my mother I grow up.
What can I say? I'm still breathing, falling in love every evening.
What's the mass? Where you at? Fall in love every evening. Fans over friends, seems how it goes. Fans turn to friends, so it's like I never chose. Gotta expect some thorns when you're trying to find a rose. Game is ludicrous, so I throw them.
เราเชื่อว่าสีนี้จะต้องเป็นที่โปรดปรานของสาวๆหลายคนนะคะ และก็เชื่ออีกเหลือเกินว่าสีนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้เกือบทุกสีผิวเลย เป็นสีที่ธรรมชาติแล้วก็ดูสวยมาก คือมันไม่ได้เด็กไปแล้วก็มันไม่ได้ให้ลุคที่โตเกินไปนะคะ เป็นสีกลางๆที่ทุกคนน่าจะทาแล้วสวย ใช้ได้ใน everyday look เลยนะคะ
Been tested, uh, and I know that I, I've been far away, yeah. But I'ma pick up the phone like I just called to say that I'm
Sleeping through the day, wake up with champagne, roll me a A.
wake up with champagne, roll me an A.
I told my mother I would quit. What can I say?
What can I say?
สีนี้ก็แปลกดีนะคะ เป็นสีม่วงอมชมพูที่ทำให้ลุคของเราก็ดูเปรี้ยวขึ้นมาทันที
Teenage dreamers, born this way. I told my mother I grow up.
I told my mother I grow up. What can I say?
What can I say? I'm still breathing, falling in love every evening.
Fall in love every evening.
Now I'm feeling young.
I'm staying out late.
I don't wanna sleep tonight.
I can't sleep tonight. I can't sleep tonight. No, no.
I don't wanna
สีนี้เป็นสีแดงเบอร์รี่ที่แบบสวยมากเลยอะทุกคน ชอบ
Yeah.
Watch the city come to life.
Yeah, yeah, yeah.
Sleeping through the day, wake up with champagne, roll me a A.
Wake up with champagne.
I told my mother I would quit.
I told my mother I would.
What can I say?
What can I say?
I'm still breathing, falling in love every evening.
Let's go.
So we just gonna stay
We gonna stay.
teenage dreamers, born this way. I told my mother I grow up. What can I say?
สีนี้มันเป็นสีแดงตุ่นๆที่กำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้เลยนะคะ สีนี้น่าจะเป็นสีที่ขายดีที่สุดในคอลเลกชันนี้ของเขาทั้งหมดนะ ก็สวยดีนะ มันขับผิวของเราให้มันดูผ่องขึ้น
Just the outro, baby. Massachusetts.
Sleeping through the day, wake up with champagne, roll me a A.
Wake up with champagne, roll me an A. I told my mother I would quit.
I told my mother I would quit. What can I say?
What can I say, man?
I'm still breathing, falling in love every evening.
Fall in love every evening.
สีนี้ตอน swatch คือมันเข้มมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมาทาบนปากของก้อยแล้วก็ดูสวยดี เป็นน้ำตาลที่สวยไม่ได้ทำให้หน้าดูแก่เลย ก้อยว่ามันทำให้หน้าดูเก๋ดี ดูเท่ๆ smart smart แล้วก็แอบเปรี้ยวนิดๆ สาวๆวัยทำงานจะต้องชอบสีนี้ ครบแล้วค่ะทั้งหมดเจ็ดสี เย้
Season, blowing smoke in the air like exhaust pipes. If you try to copy my style, you getting frostbite. Get it? Cause motherfucker, I am cold.
อย่างแรกที่ก้อยจะบอกนะคะ ถ้าสมมติว่าก้อยต้อง review lip แล้วก็ทาแล้วก็ลบแล้วก็ทาแล้วก็ลบอยู่แบบนั้นเยอะๆนะคะ ยังไงยังไงปากก้อยก็จะต้องเบลอรู้สึกเจ็บปากแน่นอน แต่เจ็ดสีที่ก้อยทาลงไปทั้งหมดนี้เนี่ยนะ จะบอกว่าทายังไงก็ไม่รู้สึกว่าปากของเราเบลอเลยนะคะ คือเนื้อมันชุ่มฉ่ำเนื้อมันนุ่ม เนื้อมันดีกับริมฝีปากของเรามาก แต่สีอ่อนๆอย่างสองสีแรกเนี่ยค่ะ มันจะกลบสีปากของเราไม่ค่อยมิดนะคะ แต่พอเป็นเฉดสีเข้มๆเนี่ยโอเค มันค่อนข้างจะกลบสีปากมิดอยู่ แล้วก้อยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเปลืองมากเลยนะคะ เวลาที่เราจุ่มลิปขึ้นมาทาเนี่ยรู้สึกว่าจุ่มครั้งเดียวอ่ะมันทาไม่หมดทั้งปากนะคะ เราต้องจุ่มมาสองครั้งหรือสามครั้งกลัวลิปมันจะหมดจังเลยเนื้อลิปของเขาเหมือนเป็นเนื้อ balm ที่สีค่อนข้างเข้มกว่าพวกลิปสติก balm ทั่วไปนะคะ คือสีเข้มๆเนี่ยสีค่อนข้างติดชัด หรือแม้จะเป็นสีอ่อนๆจริงๆสีมันก็ชัดนะเพียงแต่ว่ามันกลบสีปากไม่มิดเท่านั้นเองอาจจะต้องทาซ้ำหลายๆที แล้วก็ตอนที่ทาลิปลงไปที่ปากนอกจากเราจะรู้สึกว่าปากของเรามันนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นแล้วนะคะ ลิปตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทาเละทาเลอะแค่ไหนหรือว่ามือใหม่หัดทาลิปยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่าทาไปยังไงปากเราก็ดูสวยปากของเรามันดูน่าจุ๊บดูอวบอิ่มดูน่ารักแล้วก็ดูสุขภาพดีไม่ว่าใครทาลิปตัวนี้นะคะ รู้สึกได้เลยว่าปากของเรามันจะต้องดูสวยแน่นอน คือเมื่อกี้นี้ก้อยก็มีแอบแบบทาเลอะออกมานอกมุมปากเหมือนกันนะคะ แต่พอเกลี่ยๆ blend ๆทำให้มันเบลอๆก็รู้สึกว่าเออปากมันก็สวยลิปตัวนี้เราไม่ต้องทาให้มันเป๊ะตามขอบปากของเรามากก็ได้นะ คือทาไปแค่บริเวณด้านในปากแล้วก็ค่อย blend blend เขาออกมาแบบนี้มันก็สวย คือเป็นลิปที่ไม่ต้องมีกระจกก็ทาสวยอะแต่ด้วยความที่ลิปของเขาเป็นเนื้อ balm วาวๆแบบนี้นะคะ ตอนทาลงไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกหนักปากนิดนึง ตอนแรกๆเนี่ยปากของเรามันก็จะชุ่มๆใช่ไหมก้อยสังเกตแล้วพอผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ตัวเนื้อ balm ของลิปตัวนี้เนี่ยมันก็จะแห้งลงแห้งลง แต่ว่าสีเนี่ยก็ยังพอติดทนอยู่นะ แต่ว่าพอผ่านไปสักหกชั่วโมงเกินขึ้นไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสีลิปของมันเนี่ยมันจะติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องมีการพกเติมระหว่างวัน แต่คือจะบอกว่าเป็นลิปเฉดสีที่เขาทำออกมาสวยจริงๆอะทุกคน แล้วก้อยว่าก้อยอินกับการทาลิปสติกเนื้อวาวๆแบบนี้มากกว่า lip matte นะคะ เพราะว่าหนึ่งปากของเรามันก็จะได้สุขภาพดีชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แห้งไม่ตกร่องเนาะ และสองนี่ก็ทำให้ปากของเรามันดูน่าจุ๊บแล้วก็ลุคมันดูแบบแต่งหน้าสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็พูดถึงแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจของเขาค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากเลย สมัยนี้สาวๆชอบพกกระเป๋าใบเล็กๆจิ๋วๆกันเนาะ อันนี้ก็พกง่ายพกสะดวก ส่วน applicator ของเขานะคะ applicator ของเขามันแปลกมากเลยคือเห็นไหมว่ามันจะเป็นมุมตัดเฉียงๆแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีความแบบยกกระดกตรงนี้นิดนึงอะค่ะ เวลาทาปากก็รู้สึกแปลกๆ แต่ว่าไอ้ตัวขนๆตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนุ่มปากดีนะคะ โดยสรุปถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับ หนึ่ง แท่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไหมก้อยว่าก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการติดทนยาวนานอะไรมากขนาดนั้นนะคะ คือข้อเสียของเขาก็คือมันไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นนะทุกคน ถ้าต้องการลิปที่ติดทนยาวนานทั้งวันเนี่ยก็อยากจะให้ move ไปเป็นอย่างอื่นนะ แต่ถ้าต้องการลิปที่ทาปากแล้วรู้สึกว่าปากนุ่มสุขภาพดีแล้วก็ปากดูสวยอวบอิ่มน่าจุ๊บก้อยก็แนะนำนะว่าเจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการลงทุน แต่ช่วงนี้อาจจะหาสีที่ต้องการยากนิดนึงนะ ก็จะแถมแบบทา ombre ให้ดูแล้วกันเนาะ
Sneezing tonight, we taking more shots than flu season. Blowing smoke in the air like exhaust pipes. If you try to copy my style, you getting frostbite. Get it? Cause motherfucker, I am cold. Lines might be hot, but my boss hand is cold. I wanted this ever since ten years.
ก้อยว่าสองสีนี้เป็นสีที่เข้ากันมากเลยอะ
Fit the mode, and she was there when nobody took interest. So now I owe my girl the world plus interest. When I got them all speechless, no breathing, and I'm shutting down shows, no season. Uh, I can say it was worth it. Panoramic view with my
คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้สองสีมา blend เข้าหากันนะ ก็คือเนื้อลิปของเขามัน smooth มากเลยอะมันสามารถเอาสองสีมาผสมกันได้อย่างลงตัว คือสีมันสามารถ blend เข้าด้วยกันโดยที่เราแทบจะไม่เห็นขอบสีมันเลยนะคะ คือสีมัน blend เข้ากันง่ายมาก แล้วมันก็เป็นเนื้อเดียวกันมัน smooth ไปด้วยกันเลย ดูอย่างสีที่ก้อยทาลงไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ดูดิมันเป็นเนื้อเดียวกันมันดูธรรมชาติมาก มันดูไม่โป๊ะอะว่าข้างในเนี่ยเราแอบทาสีเข้มไว้นะ ถ้าให้ติก็นั่นแหละ ติเนื้อของเขาอะค่ะ ไม่ติดทนเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีอ่อนๆ อย่างสีสองสีแรกที่เป็น Dingy กับ Hippie Shake เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะกลบสีปากไม่ค่อยมิดนะคะ ต้องทาซ้ำหลายๆรอบ นั่นแหละคือสิ่งที่ก็อยากจะติ ส่วนนอกนั้นก็คือเนื้อดีเนื้อนุ่มเนื้อลื่นสำหรับใครที่ปากแห้งกรังมากๆนะคะ แนะนำเลยลองหันกลับมาใช้ลิปที่มันเป็นประมาณนี้นะ lip balm lipgloss อะไรพวกนี้นะ มันจะทำให้ปากของคุณเนี่ยดูดีดูสุขภาพดี แล้วก็ดูแต่งหน้า complete มากยิ่งขึ้น เออและอีกอย่างหนึ่งถามว่าลิปบาล์มแบบนี้มันเหนียวไหม
Tested, uh, and I know that I, I.
ลมพัดปลิวมามันก็แอบมีติดติดนิดนึงนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดูคลิป review ของก้อยประกอบการตัดสินใจซื้อก็แล้วกันเนาะ รับรองค่ะว่าคลิปนี้ไม่มีอวยแน่นอนเพราะว่าเนี่ยซื้อเองตำเองเจ็บเองล้วนๆ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจก้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายค่ะ
What can I say?
I'm still breathing, falling in love every evening.
Now I'm feeling young.
I'm staying out late.
I don't wanna see.